คลิปนี้ค่ะทุกคนมาเมาส์มอยเกี่ยวกับประเด็นล่าสุดน้องลิซ่าจะปรากฏในรายการใหม่ของ NETFLIX นะคะ HITMAKERS ซึ่งจะเป็นโปรดิวเซอร์ทั้ง 12 คนค่ะมาอยู่ในแคมป์เดียวกันนะคะ แล้วก็จะแข่งขันกันแต่งเพลงให้กับศิลปิน 3 คนประมาณนี้ค่ะจอห์นเลเจนด์ชบูซี่แล้วก็น้องลิซ่ารายการ Feel Feel Reality ค่ะ แล้วก็คือนักแต่งเพลง 12 คนในแคมป์เนี่ยจะแบ่งทีมการแข่งขันแต่งเพลงให้กับนักร้อง 3 คนเลยว่าน้องลิซ่าน่าจะมีเพลงใหม่เพราะว่าเขาบอกว่าจะแบ่งทีมแข่งขันกันแต่งเพลงให้กับนักร้อง 3 คน โอ้โห my god ดังนั้น feel feel มันก็จะประมาณนี้เด้อ ซึ่งทีนี้ค่ะนอกเหนือจากว่าน้องลิซ่ามีเพลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะแต่งผ่านสารคดีอันนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ มันจะมีบางช่วงบางตอนใน NETFLIX อะนะ คือมันเป็นเสียงน้องลิซ่า
Drip and it tastes like summer. Don't you wanna get hot like me?
คือหลายคนก็บอกว่าเป็นเสียงน้องลิซ่าแหละแอดก็คิดว่าเพราะว่ายังไงเนี่ยค่ะ สารคดีอันเนี้ยสุดท้ายแล้วต้องมีเพลงนั่นเองนะคะ oh my god เราจะได้หวีดเพลงใหม่ของน้องลิซ่ากันด้วยนะคะเนี่ยฟังไม่อยู่ฉุดไม่อยู่ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเพิ่งมาประกาศว่าจะมาขายเสื้อผ้าแล้วก็นำไปบริจาคให้กับการกุศลเมื่อตอนบ่ายตกค่ำก็ปรากฏตัวใน NETFLIX Series HITMAKERS เกี่ยวกับนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ 12 คนนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในซุปสตาร์นะคะจากบทนำพล็อตเลยนะคะเนี่ยเป็นหนึ่งในซุปตาร์ที่จะมีส่วนในรายการนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะแต่งเพลงให้กับศิลปิน 3 คนนะเพื่อนๆเลิศมาก แล้วก็ในวิดีโอเปิดเผยออกมาล่าสุดนะคะน้องลิซ่าก็เหมือนกับวิดีโอคอลก็น่าจะมีการคุยกับโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงนั่นเองเนาะโอ้โหเดบิวต์ NETFLIX จ้า ซึ่งจะ on air 24 กรกฎาคมนี้นะคะเลิศสุดๆไปเลยเรียกได้ว่างานเพลงเมื่อไรเขาก็คิดถึงเราค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่พวกเรามีการหวีดกันค่ะ ที่บอกว่าคุณ Harvey Mason Jr. ค่ะ ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์และก็ CEO ของ Recording Academy นะคะ เป็นองค์กรที่ก่อตั้งและก็จัดงานประกาศรางวัล Grammy Award กล่าวในที่ประชุม Asian Leadership Conference ค่ะว่ามีการร่วมงานกับน้องลิซ่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะแปลว่าแสดงว่าโปรเจกต์นี้ใช่หรือไม่คะ oh my god คือแอดรู้สึกว่าสำหรับสารคดีก็เกินคาดมากๆนะคะ อันนี้มีเพลงด้วยก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์เลยทีเดียวนะเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะคะที่นำมาฝากค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอย่างไร คือแอดว่าเหมือนเสียงน้องลิซ่าเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าเป็นเสียงน้องลิซ่าหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยคือเขาไปตั้งแคมป์แล้วเรียบร้อย แล้วก็น่าจะเป็นรายการอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยตัดต่อต่างๆ แน่นอนว่าคงมีเพลงออกมาแล้วล่ะ ดังนั้นเราจะได้ฟังเพลงกันนะคะ ก็เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนะคะแม่ๆ24 กรกฎาคมนี้นะคะ สารคดีเรื่องนี้จะ on air ทาง NETFLIX ค่ะรอบปฐมทัศน์รอติดตามได้เลยพร้อมหวีดเพลงใหม่ของเต้าลิสค่ะ ก็เป็นกิมมิคเพิ่มเติมนะคะ